สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ความว่า พณท่านนางคารินเคลเลอร์ซุตเทอร์ประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิสกรุงเบิร์นในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิสข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสวิส ไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมาอย่างมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับสมาพันธรัฐสวิสกอบกับการสร้างเสริมความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนในกิจการต่างๆอย่างกว้างขวางในทุกระดับได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องเป็นที่น่าพอใจ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความปรารถนาดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวการศึกษาและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสวิตเซอร์แลนด์ให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 วันนี้เวลา 16:17 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีในงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และภาคีเครือข่ายจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 93 พรรษาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญพระชนมพรรษา 47 พรรษาและเพื่อส่งเสริมบทบาทของสตรีไทยให้พร้อมใจการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติแก่สตรีไทยดีเด่นประจำปี 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชานุญาตให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมา จากนั้นทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568
สตรีไทย มีบทบาทสำคัญในทุกระดับของสังคม ทั้งในฐานะที่เป็นหลักแห่งครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประเทศชาติ และในฐานะผู้ร่วมขับเคลื่อนสังคมในหลากหลายด้าน ตลอดปีที่ผ่านมา สตรีไทยหลายท่านได้สร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำทีมวิจัยทางการแพทย์ ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การคว้ารางวัลจากเวทีนางงามระดับโลก หรือความสำเร็จของนักกีฬาสตรีที่สร้างชื่อเสียงในเวทีสากล เหล่านี้ ล้วนสะท้อนศักยภาพและความเข้มแข็งของสตรีไทยในยุคปัจจุบัน โลกในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสาร มีบทบาทอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน การรู้เท่าทันสื่อ รู้กฎหมาย และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ จึงเป็นทักษะสำคัญที่สตรีไทยควรเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตน พัฒนาครอบครัว และร่วมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ การส่งเสริมบทบาทและสถานภาพของสตรีไทยอย่างยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคมและชุมชน สตรีไทยทุกคนควรเริ่มต้นจากการพัฒนาตนเอง ด้วยความเพียรพยายาม เสียสละและมีจิตสำนึกในหน้าที่ทั้งต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม เพื่อเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติ
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ นิทรรศการเครือข่ายสตรีไทย 4 ภาค อาทิภาคกลางนำเสนอนวัตกรรมรักโลก คัดแยกและจัดการขยะในชุมชนเพื่อพัฒนาเป็นของใช้ในครัวเรือน ภาคเหนือนำเสนอการยกระดับสินค้าชุมชนให้มีความทันสมัยนำผ้าทอพื้นเมืองและผ้าปักของกลุ่มชาติพันธุ์มาผสมผสานกับเทรนด์แฟชั่น นอกจากนี้จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆรวมถึงพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานหัตถศิลป์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพอาทิงานไม้แกะสลักการจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเข้าไปสนับสนุนรวมถึงนิทรรศการการเสริมพลังสตรีและส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ สมเด็จพระ